สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ เซตเดิมค่ะ แต่เพิ่มเข้ามาอีก คนนี้ก็มีมูลค่าเหมือนกันนะคะ40 บาท
40 บาท
สองเส้นเส้นละ20 บาทจริงๆแล้วเส้นละ19แล้วเพิ่มให้เป็นเส้นละ20มีมูลค่าเหมือนกันนะคะ คราวนี้เราจะมาพบกับเพลงไม่มีตรงกลาง จริง ๆ มันต้องไม่มีตรงกลางนะ ตอนนี้เราอยากให้มีตรงกลาง มีตรงกลางด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราพบกับเพลงไม่มีตรงกลางนะคะ
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ
ที่เขามานินทา
อย่ากลัวในแววตาฉันมีใคร เชื่อในรักเรา เชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามสักครั้งระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอน รู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝัน เห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนาน จนถึงวันที่ฉันแต่งงานกับเธอ จะผิดระวังกันทุกวี่วัน นั่นมันยังทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะจืดจางหายไป แค่ไว้ใจกันได้ไหมเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามานินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใคร เชื่อในรักเรา เชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามสักครั้งระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอน รู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝัน เห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนาน จนถึงวันที่ฉันแต่งงานกับเธอ
แต่งงานกันไหมอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราคือประกาศหาคู่นะคะ จริงป่ะ
เหรอ
เป็นขี้กันมานานละ
เราก็อายุอานามปลาเข้าไปก็เยอะกันแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตมาประมาณ
25
ขวบกันแล้ว
25 ขวบปีมาแล้ว
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่แล้วยิ่งแบบช่วงนี้มันกระแสแต่งงาน fever มากๆ เพื่อนสาวของเราหลายๆคนที่กำลังจะเข้าหอลงโรงกับผู้ชายไป คิดถึงใจเราบ้างไหมที่เราก็ยังไม่มีอ่ะ
ถูก
อิจฉานะรู้ไหมอีกคนนึงก็จะมีลูกอ่ะ
จริงจังนะเนี่ย จบดีกว่าปะ
ค่ะก็ขอให้มีความสุขนะคะกับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ใครจะปิด
ใครจะปิดบีปิดปิดให้ถูก